สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Quest The Adventure of Dai เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีตู้ใหม่เข้ามานะครับ บอกได้เลยนะครับ อาวุธหน้าตู้นี้นะครับค่อนข้างสุดยอดมากๆ ถ้าไม่ตายก็ดูสวยงามมากๆนะครับ วันนี้ผมจะทำการสุ่ม สองหมื่นสี่พัน เพชรนะครับ หรือ แปด มัลติใน ไอ ดี นี้นะครับ เพื่อมาดูกันว่าผมจะได้อาวุธหน้าตู้มาครอบครองหรือเปล่านะครับ ก่อนไปชมคลิปนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพราะวันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าผมจะได้อาวุธหรือว่าผมจะได้เกลือมาแทนนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ นี่นะครับคืออาวุธหน้าตู้นะครับ Sword of Flame มีชุดเกราะส่วนบนสี่ดาวนะครับ ชุดเกราะส่วนล่างสี่ดาว และก็โล่สี่ดาวนะครับ Sword of Flame นะครับ มีพลังทำลายทางด้านกายภาพอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ชุดเกราะนะครับ มีพลังป้องกันทางด้านกายภาพอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มีพลังป้องกันทางด้านเวทมนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ชุดเกราะส่วนล่างนะครับ มีพลังป้องกันทางด้านกายภาพอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีพลังป้องกันทางด้านเวทมนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ โล่นะครับ มีพลังป้องกันทางด้านกายภาพอยู่ที่ เก้าสิบ มีความสามารถในการกาดนะครับ กายภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีพลังป้องกันทางด้านเวทมนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อย มีพลังในการกาดทางด้านเวทมนต์อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดู drop rate กันนะครับ rate ในการออกของอาวุธอุปกรณ์หน้าตู้นี้นะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ อาวุธแล้วก็ไอเทมหน้าตู้นะครับ rate ในการออกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในตู้นี้ก็ยังคงมีอาวุธเก่าๆ อย่างเช่นดาบของได ดาบของอวาน ขวานของคอกไดนะครับ มาด้วยเหมือนกัน rate ในการออกก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ตู้นี้ก็ยังมีดาบปีศาจของคุณเคลนะครับ rate ในการออกก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่า แปด มัลติของผมเนี่ยจะได้ Sword of Flame เล่มนี้มาใน ไอ ดี นี้หรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ มัลติแรกครับ โอ้ มัลติแรกนี่แววจะเกลือนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยครับ หีบสมบัติทองมาแค่หนึ่งกล่องเองครับ โอ้ ดาบนะครับ สามดาว ไปต่อกันที่มัลติที่สองกันเลยครับ เช่นเคยครับ ยังไม่มีหีบสมบัติสีรุ้งโผล่เข้ามาเลยครับ ลุยกันต่อครับ ไม่นะ สามมัลติแล้วยังไม่มีสมบัติสีรุ้งมาเลย โอ้ ขอถอนคำพูดครับ มาแล้วครับ กล่องสมบัติสีรุ้ง เรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับ โอ้ย ไม่ได้ Sword of Flames นะครับ ไปต่อกันครับ ไปต่อกันครับ ดาบสามดาว คาถาสามดาว โล่สามดาว ต่อกันครับ โอ้ มีหีบสมบัติสีรุ้งครับ มาลุ้นกันครับ โอ้ย ยังไม่ได้นะครับ
行くよ。やるか。任せて。
เอาละครับเพื่อนๆ multi สุดท้ายแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ Sword of Flames ใน multi นี้หรือเปล่านะครับ
行くよ。やるか。任せて。
ไม่นะ สลายสีเทาไม่โผล่เลยสัก multi เลยครับก็จบกันไปแล้วนะครับ แปด multi นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่าผมก็ยังไม่เกลือนะครับ เพราะว่ายังมีไอเทมสี่ดาวโผล่มา สอง ชิ้นใน ไอ ดี นี้นะครับ แต่ผมเองนะครับก็ยังไม่ละความพยายามแค่นี้นะครับ ในคลิปหน้านะครับ ผมจะทำการรี ไอ ดี สัก สองถึงสาม ไอ ดี นะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าภายใน สอง หรือ สาม ไอ ดี เนี่ยนะครับ ผมจะได้ Sword of Fame มาไว้ครอบครองหรือเปล่านะครับ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ และช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมในการสุ่มในรอบต่อไปใน ไอ ดี ต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆ